สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้กลับมากันอีกครั้งหนึ่งครับผมกับ chelsea และโจเซ่ mourinho กันในซีซั่นที่ 2 นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม เราจะไปดูเกมดาร์บี้แมตช์นะครับผมของลอนดอนตะวันตกกันระหว่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มและ chelsea นะครับผม จากนั้นแล้วเนี่ยเราจะมาปิดนะครับผมทางด้านของ part นี้กันด้วยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ league phase นะครับผม chelsea นะครับผมจะได้เจอกับทางด้านของสุดยอดทีมจากสเปนอย่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับผม หากชอบอย่าลืมกดไลค์กันไว้ก่อน ไปดูเกมกันเลย เอาละสายเติมที่แท้ true ทั้งหลาย หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ เพื่อทำให้ทีมของคุณนั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วก็ เราขอแนะนำเป็น Over Top Up เลยนะครับผม มีผู้ติดตามมาแล้ว 100,000 คนจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้อง เปิดมานานแล้วถึง 5 ปี ไม่เชื่อไปดูรีวิวได้เลย สามารถ search หาในเว็บไซต์ Over Top Up ได้เลยนะครับ เติมเกมที่คุ้มค่านะครับผม แนะนำเลยครับผม แอดมินบริการดี และยังมีแพ็คที่คุ้มค่าแน่นอนครับผม อย่าลืม Over Top Up นะครับผม เราจะมาเปิดกันด้วยศึกฟุตบอลคาราบาวคัพกันก่อนนะครับ ว้าว นี่ ทีมเยือนอย่างไบรตันโอ้โหจัดซานติเอโกคิมิเนสมาเลยเหรอ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้รายการ G4U ของท่านผู้ชมที่สนาม chelsea นะครับผมอย่างสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ วันนี้อยู่กันในเกมฟุตบอลคาราบาวคัพนะ chelsea จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันโฮฟอัลเบียนนะฮะ ซึ่งแน่นอนก็บอกว่าพอเป็นเกมคาราบาวคัพเนี่ยที่ต้องถ่ายมาให้ดูเพราะว่าเราจะนำชุดตัวสำรองทั้งหมดลงเล่นหมดเลยนะผมนี่คือทีมชุด B ของ chelsea ของโจเซ่ mourinho นะ ซึ่งบอกได้คำเดียวเลยว่าไปเป็นตัวจริงทีมอื่นได้สบายๆนะครับ <laughs> เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมอื่นได้เลยนะฮะ วันนี้ผู้เล่นที่น่าจับตามองเขาบอกเป็นซานติเอโกคิมิเนสนะฮะที่ไบรตันเนี่ยไปทุ่มซื้อมาจาก AC มิลานเลยนะฮะ คนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเขามี potential ที่ค่อนข้างสูง แล้วก็มีplaystyle เป็น power header มั้ง เคยใช้ในภาค 23 หรือ 24 ที่ยูเคยใช้อยู่ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมเก่งดี มาดูกันว่าวันนี้เขาจะสามารถเจาะแผงหลังตัวสำรองของเราได้หรือเปล่า chelsea วันนี้มาในแผน 4-3-3 เหมือนเดิมนะ ดาวิด เดเคเฝ้าเสานะ เซนเตอร์แบ็กวันนี้เป็นปาโชกับคุนเด้นะ คิดดูกันเนี่ยเซนเตอร์สำรองชื่อคุนเด้ครับ แบ็กซ้ายเป็นเคอร์เคสนะครับผม แบ็กขวากุสโต กลางเป็นกราเวนแบกกับทางด้านของเอนโซนะฮะ เอนโซเป็นตัวจริงคนเดียว บราฮิมนะครับเป็นกลางรุกและสามประสาน เนโตโอเปนดะ แล้วก็ดิเซดูเอนะฮะ ส่วนด้านของไบรตันมาในแผน 4-2-3-1 นะผู้รักษาประตูเป็นเชอร์เปนนะ แล้วก็ทางด้านของเซนเตอร์แบ็กนี่เป็นเบิร์นกับออฟฟิเย่นะฮะ แลมตี้แบ็กขวา คาเดียลกรูแบ็กซ้าย บิซูมาวิฟเฟอร์มินเตนะฮะ แล้วก็สามประสานซาเมนโตรุเตอร์ แล้วก็คิมิเนสนะครับ เกมเริ่มแล้วนะฮะบราฮิม เดียสให้มาไรอัน กราเวนแบก ย้ายมาอยู่กับ chelsea ก็สำรองนะครับแต่ว่าเป็นสำรองชั้นยอดเลยแหละไรอัน กราเวนแบกเนี่ยให้มาสวยครับกุสโตมาถึงโอเปนดะและดิเซียดูเวก็เรียบร้อยครับผม นี่คือนักเตะที่เรียกได้ว่าค่าพลังน้อยที่สุดในทีมของเรานะแต่ว่า potential แม่งโคตรสูงเลยคือถ้าซื้อมาตั้งแต่ปีแรกอะปีนี้น่าจะได้สักประมาณ 87 88 แล้วแต่ว่าเราเพิ่งมาซื้อน้องก็เลยยังมี overall อยู่ที่ประมาณ 82 เท่านั้นเองนะน้อยอยู่ เนโต เปโดรเนโตโอ้โหความไวเรื่องความไวขอให้บอกครับไปนะฮะ ไปเรื่อยหักมา โอ้โหไม่ได้ยิงครับโอเปนดะม้วนมาเดียสโอ้โห ฝืนยิงเงินไปครับสุดท้ายบิดบอลไม่เข้ากรอบนะฮะแฟนๆ chelsea เสียดายครับเนี่ยลูกเนี้ย โอ้ยนิดเดียว ปาโช เราก็ซื้อนักเตะจาก PSG มาค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ไม่ได้ซื้อตัวหลักเขาหมดนะ <laughs> จริงๆก็ซื้อแหละ <laughs> เยอะเลยเจ้าเนเวสอย่างเงี้ยปาโชอย่างเงี้ยแล้วก็อุ้ยแต่วันนี้มาก่อนนะบราฮิมอุดสับหลอกสวยโอเปนดะหลุดยิงโอ้โหเสียงอย่างดังนะ ชนเสาดังโป๊กเลยครับ ประตูที่2ยังไม่มาสักทีนะฮะสำหรับ chelsea ชุด B ทั้งที่ได้ลุ้นเยอะจะตายอยู่แล้วเนี่ย ไบรตันมาบ้างฮะ ซาเมโตแทงมาที่ซานเตโกคิมิเนสมองในให้มาที่มินเตตอกกลับมาซาเมนโตให้มาได้ยิงโอ้โหมินเตแต่ว่าติดเซฟ DKR ครับเซฟปาฏิหาริย์ ทางด้านของโอเปนดะ ไปเองตัวนี้จุดเด่นคือความคล่องกับความไวนะฮะ ให้มาดิเซดูเอดึงจังหวะเอ้าได้อยู่ครับดูเอให้มาโอเปนดะมาถึงที่บราฮิมโอ้โห super save ได้อีกเฉยเลยครับทางด้านของชาเพนนะฮะ โคเนอร์เล่นสั้นนะ ดูเอดิเซียดูเอโอ้โหหลอกสวยดูเอแต่ตันนะไปไม่ได้ฝากก่อนมาที่ทางด้านของคุณเด้กราเวนแบกหาพื้นที่คืนมาเนโต้ตุ้งหูยให้แกได้ซัดซ้ายแบบนี้ก็ใส่สกอร์รอไว้เลยดีกว่าครับ 2-0 นะครับผมที่ chelsea ขยับออกห่างไบรตันไปฮะ ก็ต้องบอกว่าความหวังของ chelsea ชุดนี้ไม่ใช่แค่ได้แชมป์ทุกอย่างด้วยนะอย่างที่เจ้าของทีมอย่างยูโนะบอกแล้วว่าจะต้องปั้นทีมให้กลายเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลกนะฮะมีโอกาสยิงก็ต้องยิงให้ทุกคนรู้เลยว่าเรามันคนละชั้นกันนะโอ้โหดูดินี่ชุดสำรองแล้วเนี่ย ซึ่งต้องบอกว่าทีมไบรตันตั้งแต่ไม่ได้ดูขี้เหร่เลยนะ จบครึ่งแรกไปครับผมนำอยู่ 2-0 นะฮะจากทางด้านของ ดิเซดูเอกับเนโต้ เดี๋ยวมาดูกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังนะฮะ ทางด้านผู้จัดการทีมไบรตันเรียกเจ้าเปโดมาติวเข้มแล้วฮะเดี๋ยวแกลงไปนะแล้วก็ทำแบบนั้นแบบนี้เลยแหละ ขอได้คิกเปิดมานะครับผมโขกทิ้งออกไปบอลอยู่ที่บราฮิมอุ้ยโดนชนได้อยู่ครับ หวดมาลูกนี้ DKR ยืนรอรับนิ่งๆนะฮะเกมสวนกลับดีเซดูเอเห็นโอ้โหดีอาร์ตโล่งเลยครับอู้ทำไมมันโล่งขนาดนี้ดีอาร์ตเอาชิวๆปะมาครับโอเป็นดะเปิดหัว ของวันนี้หน่อยฮะ นี่ไงสบายๆไปครับโลอิสโอเปนดะนะฮะ ยิงง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเหมือนยิงจุดโทษเลยครับ ต้องถามว่าแนวรับไบรตันขึ้นไปเล่นลูกจุดเขาเรียกว่าขึ้นไปเล่นลูกเตะมุมกันเยอะเกินนะลงไม่ทันก็โดนครับ chelsea นี่ชอบเล่นโต้กลับเร็วอยู่แล้วด้วยฮะ ดูครับเอี้ยวตัวแบบน่าเกลียดเลยนะเอี้ยวแบบกูจะยิงทางนั้นอะเอาแบบว่ามึงไปทันก็แล้วกัน ลูกฟรีคิกเล่นสั้นมาแรงกรันแบกไปขวาครับที่กุสโตเนโตเล่นกับกุสโตสวยเลยครับกุสโตมองด้านในปาดและเรียบร้อยครับผม ไหลแล้วครับผมตอนนี้นาที 69แล้วโลอิสโอเปนดะใส่สกอร์ที่ 2 ของเจ้าตัวและเป็นประตูที่ 4 ของ chelsea ในวันนี้นี่ ไปกองหน้า chelsea ก็ต้องมาเล่นกับมาสคอตนิดหน่อยฮะ โอ้โห จุดเด่นของภาคนี้จะไม่เล่นก็ไม่ได้ ตรงนี้ต้องชมกุสโต้นะจังหวะนี้ปาดในมาโคตรสวยเลยฮะ โอ้โห พอดีเป๊ะครับผมจุดนัดพบนะฮะแล้วโอเบนดะก็เข้าฮอสลูกนี้เด็ดขาดด้วยครับเนี่ยไม่ต้องเซฟเลยฮะ โอไรลี่ให้มาบิสุมามินเตนี่ไวจัดนะฮะมินเอ้ยโดนโอ้โห ปาโชเมื่อกี้หลงเหลี่ยม corner อีกแล้วนิฟเฟอร์เปิดมาได้ยิงโดยบิสุมาซ้ำอีกทีก็ติด DKR ครับสุดยอดเนี่ยแหละป๋าเดโหดจัดฮะ corner อีกทีนึงเปิดมาได้โคกโอ้เลยไปครับผมบอลเลยมาถึงทางด้านคาร์ดิโอกรูโอไรลี่ได้บิสุมายิงก็ติดบล็อกครับผมแล้วเอ้า แม่งเอ้ยวิ่งไปเกินนะคาร์ดิโอกรูเปิดด้วยซ้ายโขกมาโอ้โหแล้วลืมหรือไงว่าเขามี power header ครับมงดีครับทางด้านของซานเดโกคิมิเนส แล้วคนที่ไปขึ้นค้ำมงกับแกเป็นมาโลกุสโตครับกุสโตเป็นแบ็คครับ ไม่มีจุดเด่นนะเรื่องการกระโดดอะไรเลยอะ โอ้โหลูกนี้ต้องยอมครับแต่ความผิดพลาดนี่แกเป็นแบกก่อนเลยฮะเลี้ยงบอลยาวเกินโอ้โหดูดิกดแล้วดูเนี่ยเห็นป่ะ play style power header ครับ โขกสวน DKR กลับไปครับเรียบร้อยตีเลย มาเล่นกันใหม่กราเวนแบกให้มาโอ้โหเดี๋ยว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 ทำไมให้บอลไม่ดีวะไรกราเวนแบก บอลยกมาอาเรลี่ไม่ได้ครับผม กุสโต หนุนบอลขึ้นมาที่เปโดรเนโตให้มาถึงที่โอเปนดะ ทางด้านของบราฮิมให้มาโอ้ได้อยู่ครับหลอกมาจังหวะนี้สวยมากดึงไปอีกทีนึงสุดยอดและเรียบร้อยครับผมแฮตทริกแบบสุดยอดเลยครับโลอิสโอเปนดะ ถ้าไม่มี วิกตอร์ โยเกเรสอยู่ในทีมยังไงเขาก็ได้เป็นตัวจริงครับเพราะว่าตัวนี้แม่งสุดตีนผมบอกเลยจริงๆค่าพลังนี่สุดตีนมาก คิดดูแล้วกันว่าโจเซ่ mourinho ซื้อมาเป็นสำรองอะฮะ
And when he gets
โอ้แต่เล่นโคตรดีอะ แล้วก็จบเกมไปเลยครับนี่โลอิสโอเปนดะได้ลูกบอลกลับบ้านไปด้วยนะฮะคือไม่อยากใช้คำนี้ว่าเป็นตัวแทนนิโคลัสแจ็กสันเลยเพราะจริงๆเขาเก่งกว่าเยอะมากนะฮะแต่ว่า chelsea จะไประดับโลกไงเราก็ขุมกำลังตัวจริงกับตัวสำรองมันต้องไล่เลี่ยกันนะครับผมก็โยเกเรสฟอร์มตกเมื่อไหร่อ่ะโอเปนดะก็ตัวจริงเมื่อนั้นนะฮะบอกไว้ก่อนเลย เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดู line up ของฟูลแลมกันก่อนเลยก่อนที่จะไปลุยกันในเวสต์ลอนดอนดาร์บี้นะฮะโดยทางด้านของฟูลแลมเนี่ยจะมาในแผน 4-1-4-1 นะผู้รักษาประตูเป็นจอห์นกาเซียเซนเตอร์แบ็กนะครับผมจะเป็นบอสคักลี่กับแอนเดอร์สันนะแบ็กซ้ายเซซิยงแบ็กขวาคัสซันเย่เบิร์กนะครับผมจะเป็นกลางรับโดยมีแอนเดรสเปเรรากับสมิธโรเป็นกลางทำเกมนะปีกซ้ายอีวูบี้ปีกขวาอาดามาตราโอเร่และศูนย์หน้าเป็นราอูคิมิเนสนะฮะที่น่ากลัวคือเขาอยู่อันดับ 7 และ 5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครไม่เสมอใครชนะรวดมาด้วยนะฮะ เอาครับผมผู้ชมวันนี้ G4U ขอนำผู้ชมมาที่สนามคราเวนคอตเทจนะครับบ้านของเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนะอยู่กับเดเรกเดย์ซิรับสันและผู้บรรยายภาษาไทยเป็น G4U นะครับวันนี้เวสต์ลอนดอนดาร์บี้นะครับต้องบอกว่า 2 ทีมนี้สนามห่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับผมและฟูลแลมเป็นทีมที่เกิดมาก่อนด้วยนะ มันก็จะมีความขมขื่นนิดหน่อยเพราะว่า chelsea ดันประสบความสำเร็จมากกว่าอาจจะด้วยเม็ดเงินหรืออะไรก็ตามทีนะครับแต่ว่าเงินมันก็สร้างความสำเร็จได้จริงๆนะมาแต่วันนี้เวสต์ลอนดอนดาร์บี้บอกเลยว่าฟูลแลมไม่ยอมแน่ๆแล้วต้องบอกว่า 5 นัดหลังสุดพวกเขาผลงานโคตรดีนะครับมีการเสริมทีมที่น่ากลัวด้วยมาดูกันเลยดีกว่า วันนี้ line up chelsea นะผมจะกลับมาใช้ 11 ขุนพลตัวจริงทั้งหมดหลังจากที่นัดที่แล้วกับไบรตันเนี่ยเราส่งขุนพลนะครับผมเป็นสำรองทั้งหมดนะแต่ว่าทางด้านของฟูลแลมก็ตามที่เราเห็นเลยนะฮะเนี่ยทีมเดียวกับที่แมวมองเราวิเคราะห์เอาไว้แล้วนะครับผม 4-1-4-1 นะตัวที่น่ากลัวก็จะเป็นราอูคิมิเนสนะฮะศูนย์หน้าที่ยิงได้ทุกรูปแบบ ส่วน chelsea ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะฮะ 11 ขุนพลตัวจริงนะเดียโก้คอสตาเฝ้าเสานะฮะอาราโคโควิลดิมาโคฮาคิมี่เนเวสเอนโซพาเมอร์และสามประสานยามาวินิซิอุสและยอเกเรสครับ นี่คือ11ขุนพลที่ดีที่สุดของเรานะฟูลแลมจะต้านอยู่หรือเปล่า มาเกมเริ่มแล้วนะครับผมนี่ พาเมอร์ช่วงนี้ชอบโชว์โอ้โห นี่บอกเลยฤดูกาลนี้เน้นยิงให้ถล่มทลายครับ <laughs> ใครอยากดูเกมสูสีก็รอลุ้นเอาว่าวันนั้นผมจะยิงไม่ได้ป่ะแต่นักเตะมันเทพขนาดนี้จะยิงไม่ได้ได้ยังไงล่ะครับ วิกตอร์โยเกเรสนะครับผมศูนย์หน้าที่ทุกทีมคู่ควรนะ คนบ้าอะไรเก่งโคตรๆเลยครับผม คือถ้าไม่นับเอ็มบัปเป้ไอตัวเนี้ยน่าจะเก่งสุดในเกมแล้ว หรือใครมีกองหน้าคนไหนที่แนะนำลองบอกได้แต่พวกแฮร์รี่เคนเนี่ยคมจริงนะฮะแต่มันไม่ไวไงแต่ยอเกเรสเนี่ยไม่เหมือนเอ็มบัปเป้เลยครับไว คมแข็งนิ่ง ไม่มีจุดอ่อนเลยครับดูดิโอ้โหยิงลูกนี้จับและยิงเลยโคตรโหดอะ อาดามาตราเล่โอ้โหฟรานเชสโกดิมาคิโอเนี่ยดิมาโคเนี่ยผมว่าจริงๆแกไวนะแต่บางทีทำไมแกไม่ค่อยทันผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แม่แบ็กซ้ายจริงๆถ้าเราเปลี่ยนได้นะผมอยากได้อเลฮันโดรบาลเด้ของบาซ่ามากเลยเอ้าปั๊มมาอีกครับโยเกเรสไปนะครับโยเกเรสดูดิดูดิดูดิโอ้โหหลุดมาเอี้ยวตัวยิงโอ้โห เดือดไปไหนอะครับ เดือดไปไหนอะฮะต้องถามอย่างนี้เลยฮะ แกชนมาเองและแกวิ่งเองด้วยนะฮะซึ่งถ้าเป็นกองหน้าคนอื่นที่เร็วๆแต่ไม่แข็งเนี่ยโดนกองหลังระดับ ultimate อะดึงนิดเดียวก็เสียบอลแล้วครับแต่นี่โยเกเรสไงฮะเนี่ยดึงแล้วนะฮะกองหลังอะดึงแล้วแต่เอาไม่อยู่ครับโอ้โหเอี้ยวตัวยิงแบบชัดๆอะ ฟูแลมโดนสองโอ้โหเจ้าเนเวสดักบอลได้อีกฮะ นี่อย่ามาเล่นท่าให้มาโยเกเรสโยเกเรสให้มาถึงเอ้าเซสยงเข้าบอลพลาดโคพาเมอร์ยังไงดึงสับขาและปั่นสุดยอด บอกเลยมันแข่งกันยิงนะสองคนนี้สมัยแมนยูตอนที่เฟื่องฟูก็โรนัลโดแข่งยิงกับรูนี่ใช่ป่ะมันต้องมีการแข่งขันแบบนี้ครับทีมมันถึงจะเล่นแบบว่าหิวก็หาย นี่ฮะปีที่แล้วโยเกเรสได้ดาวฟันโวแต่ว่าปีนี้บอกเลยพาเมอร์อยากได้นะไม่ยอม มาอีกแล้วฮะยาเมาให้มาโยเกเรสโยเกเรสอู้ไฟให้มาโคพาเมอร์ยิงโอ้โหติดเซฟมันยิงช้าวะ <laughs> แต่ยังโดนอยู่ครับนรกของฟูลแลมยังไม่ไปไหนฮะ มาที่วินิซิอุสจูเนียร์กลายเป็นวินิซิอุสเงียบเลยฮะวันนี้อันนี้เดี๋ยวหาว่าเงียบอันนี้โชว์หน่อยวินิซิอุสมันยิงไม่ได้ให้มาที่ลามินยามาลยามาลดึงโอ้โหดึงทีหลังหักเลยครับ เนี่ยแหละเริ่มเก่งแล้วนะครับลามินยามาลเนี่ยอยู่กับผมตอนนี้เนี่ย overall 88 แล้วนะฮะคือบอกเลยว่าตัวเนี้ยถ้าเล่นดีๆมันเทพมากครับ <laughs> มันเป็นตัวที่เทพมากผมเลยซีรีส์นี้เลยต้องอยากซื้ออีกทีนึงเพราะว่าตอนลิเวอร์พูลอ่ะ ผมย้ำอีกทีนะหลายคนมาขอให้ทำซีรีส์ลิเวอร์พูลยูทำซีรีส์ลิเวอร์พูลตั้งแต่แรกเลยนะครับยังไงช่วยดูใน playlist ก่อนนะครับผมยูทำตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เกมออกเลยอ่ะผมใช้ยาเมาน้อยมากในลิเวอร์พูลอะจนตอนเนี้ยซีซั่นนี้ผมจะใช้ให้เยอะที่สุดเลยอะสำหรับน้องอะ แล้วก็จบครึ่งแรกไปเลยนะฮะโอ้โหต้องบอกว่า chelsea ไม่มีการผ่อนปรนให้เลยครับยิงนำถึง 4-0 มาดูกันต่อในครึ่งหลังก็ยังคงเป็น chelsea ที่โหมบุกใส่ฟูลแลมอีกนะฮะมาอีกแล้วครับโยเกเรสวิกตอร์โยเกโอ้โหเสียเอ้าแต่ว่าโซเฟติพาเมอร์ฝากก่อนครับให้มาโอ้โหฮากิมี่ให้สวยเลยครับโคพาเมอร์โอ้โหสุดยอดครับปั่นลูกนี้เข้าไปอะ5-0แล้วตอนนี้โคพาเมอร์ก็มีลุ้นแฮตทริกเหมือนกับวิกตอร์โยเกเรสไปแล้วนะครับแต่รางวัลหนึ่งอ่ะที่โยเกเรสจะได้ตลอดเลยนะแต่อันนี้มันเป็นวิธีการเล่นของยูนะครับคือ assist นะเพราะว่ายูชอบเอาศูนย์หน้ามาเป็นตัวสร้างเกมอ่ะ <laughs> มันก็จะ assist ให้เพื่อนได้เยอะนะครับเห็นพาเมอร์ยิงเยอะก็จะเป็น assist ของโยเกเรสซะเยอะนะครับเพราะว่าโยเกเรสแกบังบอลแล้วก็ให้พาเมอร์สอดมาวิ่งตัดไป ยามาล ลามียามาโอ้โหพลิ้วให้มาสวยครับล้ำไหมไม่ล้ำไม่ล้ำเล่นต่อนะปาดโอ้โห ปาดเอ้าแต่ว่าเคลียร์ไม่ดีครับเอนโซให้มาที่วินิซิอุสให้มาโคพาเมอร์กดขวาก็เรียบร้อยครับ 6-0 และเป็นแฮตทริกของเจ้าหนูโคพาเมอร์ไปเลยฮะ โอ้โหมาแรงแซงโค้งครับโยเกเรสบอกแหมมึงไม่ส่งให้กูเลยนะ <laughs> ปีนี้กูจะเอาอ่ะโคพาเมอร์บอกขอเหอะโกลเด้นบูทเนี่ยปีที่แล้วมึงได้อ่ะ ดักสวยครับเจ้าเนเวสให้มาที่บราฮิมดิอาสสำรองเริ่มลงให้มาลีโออิสโอ้โหโอเปนดาเอาอีกแล้วครับโอเปน ยิงโอ้โห ตัวเนี้ย เด็ดจริงใครเป็นคนชอบเล่นแผนแบบ false nine นะ ผมไม่แน่ใจว่าโอเปนดาเล่นได้ไหมแต่ว่ามันเปลี่ยนตำแหน่งได้ลองเอาโอเปนดามาเล่น false nine ดูครับผมว่าน่าจะมันว่ะ เพราะว่าแกคล่องเนี่ยดูแกไปกับบอลเนี้ยเชี่ยกูนึกว่าปีก แล้วดูครับยิงลูกนี้สุดยอด 7-0 แล้วนะฮะโอ้โหเวสต์ลอนดอนดาร์บี้แตกกันนะเนี่ย โรดิเกสมุนยอสให้มาอันเดรสเปอร์เรได้ยิงซ้ำโอ้โห ขนาดซ้ำยังไม่ได้และล้ำหน้าด้วยนะครับเนี่ย เนโต้ ให้มาบราฮิมดิอาสนี่ก็สำรองชั้นยอดนะฮะให้มาอ้าวมอบเหรอครับมอบแบบนี้เอนโซขอเลยก็แล้วกันครับผมโอ้โห อยู่ๆมาล้มมอบแบบนี้เราชอบเลยครับ โอ้พลาดแล้วนาย <laughs> นายจะมาล้มตัวมอบให้เราแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้ 8-0 ครับโอ้โหมีแต่เสียงโห่ครับกับเสียงเฮของฝั่ง chelsea อ่ะโอ้โห <laughs> แบ็คขวาล้มแบบนี้คาซันเย่โดนลงโทษเลยครับ เอนโซบอกยิ้มหวานเลยแบบนี้ thank you very much โอ้โหเซ็งเลยฮะ มาโคซิวาจับมือกับ mourinho บอกวันหลังมึงไม่ต้องมาแล้วนะดาร์บี้อ่ะเยี่ยมมากทุกคนสะใจจริงๆโอ้โหและขยี้คาบ้านเขาด้วยนะฮะ 8-0 นะฮะเนี่ยคาซันเย่ต้องมาจับมือกับเนโต้บอกเชี่ย วันหลังยิงน้อยๆกว่านี้ได้ไหมวะกูจะไม่มีที่ยืนกันเอาอ่ะโอ้ชนะมา5นัดรวดนะครับคิดดูแต่ว่าสกอร์นี้ซิตี้ก็โดนลิเวอร์พูลก็โดนแมนยูก็โดนไม่เป็นไรครับเจ้าสัวโดนไปเหมือนกันเอาครับในบรรดานักเตะที่เราปล่อยออกเนี่ยส่วนใหญ่จะโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีไม่ว่าจะเป็นไคเซโดหรือแจ็คสันแต่จะมีเจ้าเฟลิกซ์นี่แหละที่โอ้โหโชว์ฟอร์มได้ดีกับแมนยูนะฮะดีใจด้วย เอาละครับผมมาดูเกมนัดสุดท้ายของ part นี้กันดีกว่านะครับผมเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมซึ่ง chelsea นะผมจะได้เจอกับตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับผมที่รังสแตมฟอร์ดบริดจ์ของพวกเขานั่นเองว้าวปีเตอร์เช็คคิดถึงแกเหมือนกันนะตอนผมไปเรียนอังกฤษอะจ๊ะเอ๋เจอแกบนรถไฟด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ถ่อมตัวและใจดีมากแต่เจอในสมัยนั้นแกอยู่อาร์เซนอลแล้วนะ <laughs> เอาครับโคพาเมอร์นะฮะนำลูกทีมจับมือกับทีมเยือนอย่างแอตเลติโกมาดริดแล้ววันนี้เจอกับคอนเนอร์กาลาเกอร์ด้วยนะแล้วคอนเนอร์ไปกับตันน่ะเยโด <laughs> chelsea ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้เป็นเกมใหญ่ก็ส่งเสกขุนพลตัวจริงลงทั้งหมดเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนเลยแล้วก็เกมเล็กกว่านี้นะฮะผมจะเอาสำรองลงมาเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยแต่ว่าวันนี้ขอตัวจริงก่อนเพื่อสมศักดิ์ศรีไงเพราะว่าแอตมาดริดเขาก็น่าจะใส่เต็มกับเรานี่ บอกเลยว่าตอนนี้เราถูกจัดเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะฮะของถ้วยนี้ ด้วยความแข็งแกร่ง ของนักเตะภายในทีม ส่วนแอตเลติโกมาดริดเนี่ยต้องบอกว่าทีมก็ดูไม่ได้ด้อยกว่าเราเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าจะมีบางตำแหน่งเนี่ยอย่างโมลีน่าเนี่ยจะเอาวินิซิอุสอยู่หรือเปล่านะครับผมแล้วก็กายานน่ะจะสามารถหยุดทางด้านของยาเมาได้ไหมนะฮะ มาดูของเขากันนะฮะ มียานโอบลักเป็นผู้รักษาประตูนะฮะโอ้โห แล้วก็เนี่ยกาลานโมลีน่านะฮะ เซนเตอร์แบ็กเป็นคิมิเนสกับเลอนอร์มันเนี่ยอันนี้เหนียวกลางเป็นกาลาเกอร์กับเดอปอลนะและ2ศูนย์หน้าเป็นโคเรียกับอัลวาเรสที่น่ากลัวคือฮูเลนอัลวาเรสครับเป็นหนึ่งในตรงหน้าที่จริงตอนแรกกับผมนั่งคิดอยู่ว่าจะซื้อโยเกเรสหรือว่าจะซื้ออัลวาเรสแหละเพราะว่าดีด้วยกันทั้งคู่นะฮะ เกมเริ่มแล้วนะครับผมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ chelsea เขียวเริ่มก่อนนะโคพาเมอร์เลี้ยงบอลขึ้นมาเจ้าเนเวส คืนกลับมาที่โคพาเมอร์พาเมอร์เห็นช่องแทงเลยครับผมลามินยาเมาโอ้โหไวจัดครับ นาทีนิดๆเกือบ2นาที chelsea ได้ประตูนำไปแล้วนะ อ้าวผมบอกแล้วนะครับว่าลามินยาเมาเนี่ยมันกำลังเติบโตกับเรานะครับคือจริงๆนะผมซื้อมาตั้งแต่ซีซั่นแรกน่าจะมันกว่านี้แต่ว่า chelsea ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นในซีซั่นแรกนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อน เงินน้อยมากผมก็ซื้อตามเงินที่สโมสรมันให้มา โคเดกิกเล่นมาอีกครับลามินยามาอู้หลอกสวยสวยแบบนี้ก็ซัดเองโอ้โห weak foot เพิ่งจะ5ดาวครับจากการฝึกมาโอ้ได้ใช้เลยครับลามินยาเมา ไม่แปลกแล้วว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยมันจะมีลุ้นรางวัลบัลลงดอร์อ่ะ โอ้โหวันนี้ยิงแอตเลติโกมาดริดไปโอ้โหนี่ลูกที่2แล้วนะฮะโอ้โหพอเจอทีมจากสเปนปุ๊บเหมือนมันไงมันมี buff เลยไงพลังมา แอตมาดริดมาบ้างฮะโรดี้ โคเรียหลอกให้คืนมากาลเกอร์สวยโอ้โหฮูเลียนต้องระวังนะฮูเลียนอัลวาเรสที่ผมบอกเลยว่า คือโยเกเรสเราเดือดขนาดไหนอะ ไออัลวาเรสน่าจะแพ้แค่เรื่องลูกเบียดนะครับนอกนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันอะ อูพาเมอร์มาสวยครับโคพาเมอร์พาเมอร์หลอกให้มาที่เอนโซจิ้มมาสุดยอดโอ้โหจัดจะได้ประตูกลายเป็นเสียประตูเพิ่มครับแอตเลติโกมาดริด อู้แล้วเกิดอะไรขึ้นครับจุดเด่นของตราหมีเนี่ยคือเกมรับอันเหนียวแน่นนะแต่ว่าวันนี้ มาเจอ chelsea เจาะไปแล้ว3ลูกแบบเร็วมากๆเลยฮะ สิ่งหนึ่งเลยที่ผมเห็นก็คือ ความไวนักเตะเขาสู้เราไม่ได้ครับอย่างที่บอกไอ้เกมเปรตเนี่ยความไวเป็นเรื่องของปีศาจครับและ chelsea ผมปีศาจทั้งตำแหน่ง มาอีกครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดต้องสู้นะฮะ โคเรียหักกลับมาได้ยิงโอ้โหอัลวาเรสพยายามแล้วครับยากอยู่ คอร์เนอร์เปิดโอ้โหติดฟรานเชสโกดิมาโคให้มาที่ลาบินยามาลอีกแล้วครับโอ้โหมีตัวเลือกเยอะเลยยามาลเลือกโอ้โดนจิ้มโอ้แต่เดี๋ยวดู โอ้โหวิ่งแซง โยเกเรสครับโอ้โหสุดยอด บ้าไปแล้วอะ โอ้โหวิ่งเหมือน ต้องไปเขาเรียกว่าต้องตรวจสารเสพติดเลยอะหลังจบเกมอะผมบอกซิโมเน่น่าจะเรียกตรวจสาร นักเตะ chelsea ทั้งทีมอะฮะ ดูนะฮะจังหวะนี้คือผมไม่ได้จ่ายนะยามาไม่ได้จ่ายมันโดนจิ้มอะ โอ้โยเกเรสมันวิ่งแซงมาเอาบอลเฉยเลยอะโหดมาก 4-0 ไปแล้วนะยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยยิ่งติดบล็อกครับกาลาเกอร์ บอลมาที่โคพาเมอร์พาเมอร์ให้มาโยเกเรส โยเกเรสรอจังหวะให้วินิซิอุสหลุดสุดๆเอาไปแล้วจ้าโมลิน่าโดนวิสุทลากเลื้อยหักกลับมาลามินจับเมาเรียบร้อย แฮตทริกไปเลยครับผมและนี่เป็นแฮตทริกแรกของเจ้าหนูลามินยามาลกับ chelsea ด้วยนะฮะโอ้โหในลีกเงียบๆนะ ในลีกนี่เหมือนปล่อยให้พาเมอร์กับยูเกเรสเขาแบบพี่ๆเขาสู้กันแต่ว่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยยามาลบอกผมขอพี่ โอ้โหเฉิดฉายจัดฮะ โดมินิโก ให้มาที่ทางด้านของวินิซิอุสจูเนียร์ พาเมอร์ โคพาเมอร์ยังไงครับให้มาลามินยามาลอู้หลอกสวยไปอีกแล้วครับขวาได้ไหมขวายิงโอ้โหติดขาโอบลักฮะ วินิซิอุสเอนโซเฟอร์นันเดสโคพาเมอร์หลอกไว้จังหวะหนึ่งให้มายอเกเรสยอเกเรสโอ้โหให้โล่งเลยโล่งก็โดนดีครับผมโอ้โห น้องเมาขอ4อะครับโอ้น้องพลับขอแค่3แต่ว่าน้องเมาขอ4โอ้โหดูฮะ โคพาเมอร์บอกมึงเอาไปเลยถ้วยเนี้ยกูยกให้ ผมว่าตอนแรกพาเมอร์ยิงเยอะสุดอยู่นะต่อมานัดนี้มึงเอาไปเลยครับ โอ้ถ้ามันจะยิงเดือดขนาดนี้นะยาเมาโคตรเก่ง โอ้โคเรีย ฮูเลียนยังไงยิงก็ติดบล็อกไปดิโคเรียปั่นไม่เข้าอีกครับโอ้โห นี่โอกาสดีที่สุดที่จะยิงตีไข่แตกมาแล้วนะฮะ ปั่นสูงไปนิดเดียวครับอันเคลโคเรียเลยไม่เข้ากรอบจบครึ่งแรกไปครับ 6-0 นะฮะ โอ้โหแล้วดูคนนี้หน้าหล่อเลยครับ ยิงไปคนเดียว4ลูกจากโอกาส5ครั้งอ่ะบ้าไปแล้วครับยาเมา อุ๊ยหลอกมาสวยครับกาลาเกอร์ให้มาเอาเดี๋ยวโควิวมึงไปไหนอะโควิวเดี๋ยว กลับมาก่อนลูกอู้ได้ลุ้นแล้วนี่ไง โคเรียมันจะไปไหนโควิวแก้ตัวได้สวยครับ ให้บอลมาที่โคพาเมอร์เลยพาเมอร์ให้ยอเกเรสโอ้โหช่องซ้ายก็เยอะ วินิซิอุสจูเนียร์เลือกกลับมาที่ยอเกเรสมีความไวเหนือกว่าโอ้โหโดนเสียบเรียบร้อยครับผม ลูกโทษหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันเป็นตัวสุดท้ายนะฮะ ทางด้านของคิมิเนสอะ โดนนั่นไงครับผมโอ้โหผลัดหนึ่งทับบกฮะแต่โจเซ่มาเรียคิมิเนสครับเจอใบแดงเข้าไปฮะ หยุดวิกตอร์โยเกเรสไม่อยู่จริงๆฮะ คือถ้าไม่จังหวะนี้ยังไงก็เสียประตูนะฮะแต่จริงๆคือมึงก็เสียมา6ลูกแล้วเสียอีกลูกนึงมึงจะตายอะไรวะกลายเป็นเหลือผู้เล่นน้อยกว่าไปอีกฮะ โอ้ยหัวกะโหลกพอดีเป๊ะครับ ระยะชอบเลยครับ เนี่ยกรรมการสั่งกำแพงถอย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 นะ เน่เน่อย่าก้าวเส้นผ่านมานะฉี่รองเท้านะรองเท้าสวยอะพังหมดอะ โอ้ยโคพาเมอร์ครับรับหน้าที่สังหารและพาเมอร์เคยยิงสวยๆมาแล้วนะครับนี่ระยะชอบเลยเอาละประมาณนี้ก่อนละกันขอความแรงประมาณนี้เกือบสุดแล้วก็ปั่นลูกนี้โอ้โหพ่อมึงรับทำไม มาอีกครับยาเมาให้มาที่โคพาเมอร์โอ้โหแล้วดูพื้นที่ที่คิมิเนสมันหายไปรั่วเลยครับโคพาเมอร์เรียบร้อยครับผมโอ้โห มาอีกลูกหนึ่งนะฮะสำหรับเจ้าหนูน้ำหนาวโคพาเมอร์ฮะ โอ้โห จะเอาอยู่ยังไงนะครับ11ตัวเท่ากันก็เละเป็นขี้อยู่แล้วครับ นี่มาเสียไปหนึ่งตัวแล้วดูดิตำแหน่งคิมิเนสที่หายไปอะครับโอ้โหเลอนอร์มันมัน cover คนเดียวไม่ไหวหรอกฮะ คอสตาให้มาอาราโคเฮ้ยเอาอยู่แล้วอาราโคเนี่ยบางทีผมก็เริ่มคิดนะจุดอ่อนมันอาราโคหรือโควิลกันแน่เนี่ย เฮ้ยมันอาจจะต้องลองเปลี่ยนแล้วนะเนี่ยโดนเฉยเลย เอามาอีกครับโซลอตยังไงไปนี่ไงโควิลถ้าเรื่องการเข้าบอลน่ะบางทีโควิลเข้าบอลชัวร์กว่าอาราโคด้วยนะ ดูเอให้มาที่โยเกเรสเอาครับโคพาเมอร์เพื่อแฮตทริกเป็นของโอ้โห มันเป็นอะไรนักหนา แล้วก็จบการแข่งขันไปที่เรียบร้อยมาวันนี้ทำได้ดีนะโอ้ยโกหกไอ้เปรตยิงกูซะเละเลยโอ้โหวันนี้สุดยอดนะฮะฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ league phase นะฮะผมไม่รู้หรอกว่าแอตเลติโกมาดริดในลีกจะแข็งแกร่งขนาดไหนแต่วันนี้เขามาเจอทีมอันดับหนึ่งของโลกอย่าง chelsea นะครับผมบทขยี้ไป 7-1 นะฮะและคุณกำลังดู Man of the Match อยู่ครับละมุนยามาลนะฮะเอาละครับและนี่ก็จะเป็นสุดท้ายของ part นี้แล้วนะครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเจอกัน part หน้า